สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกม Clash of Clans นะครับ ก็ช่วงนี้ สงครามลีกกำลังเข้มข้นนะครับ บ้านที่เราเจอก็จะอยู่ที่สูงสูงกว่าบ้านตัวเองนะครับ ซึ่งบางบ้านก็ตันบ้างไม่ตันบ้างนะครับ ถ้าอยู่ที่สูงกว่าเราแล้วก็ป้อมปืนต่างๆไม่ตันนะครับ เราก็พอกดลงนะครับ แต่ <coughs> บางบ้านนะครับ ป้อมตันทุกอย่างตันหมดนะครับ เราก็กดลงยากนะครับ ล่าสุดแม้แต่ดาวเดียวผมก็ยังไม่ได้เลยครับ อายน้องๆครับ ได้ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ครับ พาไปดูครับบ้านหลังนี้นะครับ เป็นบ้านเก้านะครับ เป็นบ้านเก้าที่ค่อนข้างจะตันเกือบหมดนะครับ อาวุธต่างๆนะครับ แต่คิงกับฟีนของเขายังไม่ตันนะครับ ขนาดแค่ดาวเดียวนะครับ ก็ยังทำไม่ได้เลยนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ <coughs> ที่ทำซ้อมไว้นะครับ อ่า ป้อมต่างๆมันไม่ตันนะครับ ก็สามารถตีได้นะครับ สามดาวมั่ง สองดาวมั่งนะครับ เจอตันๆนี่ก็กะว่าจะได้สักดาวก็ยังไม่ได้นะครับ ไปดูการตีของเรานะครับเปิดกำแพงไปก่อนนะครับ ตีปกติเลยครับ ปล่อยโกเลมเป็กก้าไป ปล่อยพ่อมดนะครับ เสร็จแล้วก็เจาะกำแพงครับ เข้าไปตามสูตร แล้วก็เอาฝานตามไปเลยครับ แหม่เขาวางระบงระเบิดนี่ถูกจุดเลยครับ ถือว่าเราเข้าผิดจุดด้วยครับ เข้าถูกจุดเขาแต่ผิดจุดเรา เนี่ยครับ เจอแต่ระเบิดทั้งนั้นนะครับ มันเป็นจังหวะนะครับ เจาะบ้านไม่ได้ครับ ได้แค่นี้จริงๆครับ เอ็กโบก็รัวใหญ่เลยครับ <laughs> ตายเกลี้ยงเลย <laughs> สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เองครับ แหมจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สักหน่อยก็ได้หนึ่งดาวนะครับ อาวุธของเขาตันค่อนข้างหมดนะครับ ถือว่าแข็งเลยทีเดียวนะครับ สำหรับอ่าบ้านแปดเราที่เราจะนำทหารบ้านแปดไปตีนะครับ ก็น่าเสียดายนะครับ กดบ้านไม่ได้นะครับ ถ้ากดบ้านได้ก็น่าจะได้สองดาวนะครับ ก็ถือว่าเขาวางบ้านไว้เข้าท่าดีนะครับ น่าสนใจดีนะครับ ทำให้เรากดบ้านเขาไม่ได้นะครับ อย่างว่านะครับ ก็เราแค่แค่ทหารบ้านแปดนะครับ ก็ตีบ้านเก้าได้แค่นี้นะครับ บ้านเก้าตันๆได้แค่นี้ก็ ถือว่าพอได้ครับ ปลอบใจตัวเองครับ <laughs> โดยมากก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับอ่าสงครามลีกนะครับ บ้านที่เราเจอก็จะไม่ค่อย balance สักเท่าไหร่นะครับ บางทีเจออ่อนก็อ่อนไปเลยนะครับ บางทีเจอแข็งก็แข็งนะครับ ไม่ค่อยมีแบบเสมอเสมอสักเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นการฝึกฝีมือเรานะครับ ว่าควรจะลงตรงไหนนะครับ ดูข้อผิดพลาดของตัวเองนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับสงครามลีกนะครับ
Nope.
ส่วนหนึ่งที่ทำให้เราได้ดาวนะครับ ก็อยู่ที่ทหารแคนด้วยนะครับ ทหารแคนก็เป็นส่วนที่เราทำให้เราตีบ้านสูงๆนะครับ เก็บดาวได้นะครับ ก็ควรที่จะอัพอ่าปราสาทแคนของเรานะครับ ให้สูงๆนะครับ เพื่อขอทหารที่ดีๆนะครับ มาช่วยในการรบนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาดู ไอ ดี ที่เราได้ทำการซื้อเพื่อมาส่งทหารให้กับเด็กๆในแคนของเรานะครับ แล้วก็ตัวเราด้วยนะครับ อ่า เพื่อให้เด็กๆในทีมของเรานะครับ ได้แข็งแกร่งขึ้นนะครับ สามารถตีบ้านที่สูงกว่านะครับ ได้ดาวนะครับ เก็บดาวได้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดู ไอ ดี ที่เราได้ทำการซื้อมานะครับ ไปตามไปชมกันครับ และนี่ก็เป็น ไอ ดี ที่เราได้ทำการซื้อมานะครับ ก็เป็นหนึ่งในตัวช่วยนะครับ เพื่อจะทำการส่งทหารโหดๆนะครับ เพื่อให้เด็กในแคนของเรานะครับ ได้เก็บดาวได้นะครับ ก็มีส่วนนะครับสำหรับทหารแคนนะครับ ก็บ้านที่เราซื้อมาเนี่ยนะครับศาลากลางก็อยู่ที่เวลสิบห้านะครับ นี่ครับ ก็เป็นบ้านรัฐนะครับกำพงกำแพงนะครับ สิ่งก่อสร้างป้อมปืนต่างๆ ก็ยังไม่ตันนะครับ ในส่วนของกองกำลังทหารของเรานะครับ นี่ <coughs> เวลก็ยังไม่ค่อยตันดีเท่าไหร่นะครับ ก็มีตันบ้างเป็นบางส่วนนะครับ ที่บ้านสิบห้านะครับ แล้วก็ทหารบางตัวก็ยังไม่ได้ทำนะครับ ที่เรากำลังทำอยู่ก็คือนี่ครับตัวนี้ครับ ผู้พิทักษ์พงไพรนะครับ กำลังทำให้เสร็จอยู่นะครับสำหรับผู้พิทักษ์พงไพรนะครับ ใช้เวลาประมาณสิบสี่วันนะครับสิบสามวันกว่านะครับ ในส่วนของโรงทหารมืดนะครับ ผู้คุมฝึกหัดก็ยังไม่ได้ทำครับ ก็เดี๋ยวเราจะไล่ทำให้หมดทุกตัวนะครับ เพื่อ มาส่งทหารให้น้องๆได้ใช้กันนะครับ ทำให้เราเก็บดาวง่ายขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับ ไอ ดี นี้นะครับ ก็เป็น ไอ ดี ที่อยู่ในแคนของคนอื่นอยู่นะครับ เป็นผู้นำร่วมด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวรอให้หมดสงครามลีกนะครับ แล้วก็ สงครามแคน เมืองหลวงนี่ก่อนนะครับ เราก็จะทำการย้ายไปอยู่ที่แคนของเรานะครับสำหรับ อ่า ไอ ดี ที่เราจะนำมาส่งทหารนะครับ ให้น้องๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ
Nope.
ก็อีกไม่นานนะครับ เราก็จะพา ไอ ดี ที่ส่งทหารนะครับ เข้ามาอยู่ในแคนของเรานะครับ เพื่อมาช่วยน้องๆนะครับ ให้ตีได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ต้องอัพ อ่าทหารอีกพักหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ